สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำวิธีกรีดยางนะครับ นี่ครับกรีดยางอ่อนนะครับ ยาง เพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับ เพิ่งได้ยังไม่ถึง2 นิ้วมือนะครับ นี่กรีดด้วยมีด ปลาจอกทรงขวานนะครับ นะครับ วางอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดึงมาช้าๆครับ มือเดียวครับมัน มือหนึ่งถือกล้องมันยากสักหน่อยนะครับ ว่าต้อง เล็งกล้องด้วยนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ <coughs> มาจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนก็ เดี๋ยวจะมองไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ มันติดน้ำยางนะครับ ไม่ได้เช็ดนะครับ น้ำยางมันไหลเร็วมากครับมองไม่ทันนะครับ กรีดไม่ทัน ไม่ใช่มองไม่ทันนะครับ ดูนะครับน้ำยางหยด เร็วมากนะครับ น้ำยางไหลแบบ เอาไม่ทันเลยนะครับ ต้อง รีบดึงมีดนะครับ นี่ครับ ขี้ยางครับ ยางมัน ไหล ไม่หยุดนะครับต้องรองไว้แล้วก็ จะได้ขี้ยางนะครับ จอก ล็อกไม่ได้นะครับวันนี้เพราะว่า ถือ โทรศัพท์อยู่ด้วยนะครับ ตัดขี้ยางออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน มาถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรา ออกเลยนะครับไม่ต้อง ไป ดึงนะครับเพราะว่าเราดึงไม่ได้ นะครับ ถ้าเราไม่ตัดเรา มันออกไม่ได้นะครับเราต้อง ตัดไปก่อน ฝึกพยายามฝึกนะครับ ดูนะครับ ผมถ่ายลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันต้องเล็งกล้องด้วยนะครับ แล้วก็เล็งหน้ายางด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวหน้ายางมันมีดมันบาดเนื้อไม้นะครับ ถ้ามองไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะครับ นี่ ตัวนี้กิน แบบ เบามือเลยนะครับไอ้ ทรงขวานตา สองจอกนะครับ ยางหน้าสูง เราตัดมือเดียวมันจะดี กว่านะครับมือข้างหนึ่งเราแค่ประคองไว้นะครับ ไม่งั้นมัน จะบาดนะครับ มันจะบาดเฉือนเนื้อไม้นะครับ น้ำยางนี่ไหลแบบว่า เอาไม่ทันเลยนะครับ ล้นหน้าเลยนะครับ นะครับเทคนิคเรา วางมีดนะครับ วางมีดทับไปที่ต้นยางเลยนะครับนี่นะครับ ชิดต้นยางไปเลยนะครับ แล้วก็ผลักไปนะครับ มันจะไปตกรอย เดิมมันนะครับแล้วก็ ลากกลับมานะครับ ทำได้อย่างนี้มัน ไม่หนาด้วยนะครับ ดูนะครับ มีดยี่ห้อนี้กินบางดีเหมือนกัน นี่ยัง ไม่ถึงมิลนะครับ ครึ่งมิลได้ไหมไม่รู้ หน้าโค้งๆอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูมัน เปลือกยางมัน ไม่ราบนะครับเพราะว่ามัน เป็นเนินเป็นมียุบมี นูนขึ้นมานะครับ มองในกล้องมันไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีนูนมีอะไรขึ้นมาบ้าง พยายาม เช็ด เดือยมีดนะครับให้มันมองเห็นนะครับ เวลาเรามาหยุดนะครับ พยายามนะครับท่านผู้ชมอย่าให้มันเลยเส้นที่เรากรีดไว้นะครับ พยายามให้มันตกตรงนี้พอดีนะครับนี่ครับที่เดือยมีด ที่น้ำยางขาวๆเนี่ยครับ อย่าให้มันเลยไปนะครับ นี่นะครับเรา วางมีดนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับให้มันชิดต้นยางมาเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วลักษณะมีดมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่ถึงเราก็กรีดซ้ำได้นะครับ นี่มันกระตุกได้ดีนะครับมีดตัวนี้เพราะว่ามัน เบา มัน มีความโค้งด้วยนะครับ สำหรับ ใครที่ชอบ มีดเบาๆนะครับผู้หญิงมืออ่อนๆก็พยายาม ใช้นะครับ มันจะตัดง่ายนะครับแล้วก็ กรีด ได้เร็วนะครับ เป็น กรีดยางชำนาญเร็วนะครับ ถ้าเราไปใช้มีดหนักๆเรา เมื่อยมือเปล่าๆนะครับ มีดหนักมันจะกิน เนื้อไม้หนานะครับ เปลือกมะเปลือกยางมันจะกินหนานะครับถ้าเรา แต่งไม่เป็นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันจะกดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ แทบจะไม่ต้องกดนะครับเพราะว่า มีดมันโค้งนะครับ เรากระตุกได้เลยนะครับไม่ต้องไปกดมันนะครับมีดมันจะกด เข้าหา เปลือกไม้เองนะครับ นี่นะครับ มีรอยมันยุบบ้างนะครับเพราะว่ามัน โดน ความร้อนนะครับ เพราะว่า ใบยางมัน แดงหมดแล้วนะครับ แต่ต้นที่ มันไม่โดนแสงแดดมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา ต้องหาดินแดงรักษาหน้ายางมาทานะครับ มันยากหน่อยนะครับเพราะว่าต้องถือกล้องด้วยต้อง ดึงขี้ยางที่เจาะ ที่ถ้วยยางออกนะครับ มือหนึ่ง มันช้าหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามทำให้ดูนะครับ คนเดียวไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ นะครับ ไอ้คลิปปลวกอย่างนี้นะครับ ต้องพยายามขูดออกนะครับ อย่ากรีดลงไปทันทีนะครับ เพราะว่ามันจะกินคมมีดนะครับ ดูครับน้ำยางหยดครับ ดึงช้าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำยางมันไหลเร็วมาก เอาละครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ เพราะว่า มันเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู กี่ต้นก็ จะขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปเก็บ ที่ตัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันน้ำยางมันหยุดไหลแล้วนะครับ นี่ครับ ปลวกอย่างนี้ต้องพยายามเอาหลังมีดนะครับ ขูดออกไปก่อนนะครับ นี่ครับผลักไปอย่างนี้นะครับมันจะลงรอยแล้วก็ เราจะสังเกตเล็งด้วยสายตาง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วางอย่างนี้นะครับ กลัวมีดโดนมือเหมือนกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า มือถือโทรศัพท์อยู่นะครับ เอื้อมไปนะครับ ไม่ได้มีขากล้องนะครับ นี่นะครับ วางแล้วก็ลากมานะครับ โอ้ย เนี่ยครับพาดตรงมา มองไม่ทันนะครับ ทันได้มองไม่ใช่มองไม่ทันนะครับ มัน กว่าจะไปเป็นเซียนกับเขาบ้างโอ้ยากเหมือนกันนะครับ เอาละครับท่าน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้นที่ไม่โดนแสงแดด มันก็ ยางมันก็จะสวยหน่อยนะครับ นี่นะครับ ระวังมันจะลงร่องนะครับรอยเดิมนะครับ แล้วเราก็ลากมานะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าให้มันหลุด นะครับ มันจะดีกว่านะครับ อย่าดึง ออกมาจากหน้ายางนะครับ มันจะ เป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ นี่ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กกว่านะครับ เหมือนกันนะครับวางแล้วก็ ลากมา นี่ก็ต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลา ท่านผู้ชม และ FC ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะทำคลิปให้ดู เรื่อยๆนะครับ เอาละครับสวัสดีครับ